Episode นี้นะครับเรายังคงอยู่ในประเด็นของคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับสอง episode นี้เนี่ยโดย episode นี้ครับเราจะเอาเรื่องหลืบๆมาให้ทุกท่านดูกันครับคือในเรื่องของอายุความการฟ้องคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ห้าสิบเอ็ด รายละเอียดจะเป็นประการใดไปรับชมกันได้เลยครับ ตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด นะครับมีการบัญญัติในเรื่องของอายุความการฟ้องคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาเนี่ยไว้สี่วรรคด้วยกันครับเราค่อยๆไปกันทีละวรรคครับในกรณีของมาตรา ห้าสิบเอ็ด วรรคแรกครับเป็นกรณีที่ว่าถ้าไม่มีผู้ใดฟ้องคดีอาญานะครับถ้าไม่ได้มีผู้ใดฟ้องคดีอาญาเนี่ยสำหรับอายุความในส่วนของคดีแพ่งเขาให้ยึดถือตามอายุความของคดีอาญานะครับซึ่งอายุความของคดีอาญาเนี่ยเราก็ต้องไปเปิดดูประมวลกฎหมายอาญานะครับในส่วนของมาตราต่างๆเช่นมาตรา เก้าสิบห้า อย่างเงี้ยเป็นต้นโดยการดูที่อัตราโทษในส่วนส่วนนี้นะครับเวลาท่านตอบข้อสอบเนี่ยท่านก็สามารถตอบประกอบกันได้สองตัวบทนะครับได้แก่มาตรา ห้าสิบเอ็ด วรรคหนึ่งของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาประกอบกับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในส่วนของมาตรา สี่ร้อยสี่สิบแปด วรรคสองนะครับไม่ว่าคดีอาญากับคดีแพ่งเนี่ยอายุความในส่วนส่วนไหนจะยาวจะสั้นกว่ากันสุดท้ายแล้วก็ให้บังคับตามอายุความในส่วนของคดีอาญานั่นเอง สำหรับมาตรา ห้าสิบเอ็ด วรรคสองนะครับเป็นส่วนขยายเพิ่มเติมครับว่าถ้ามีการฟ้องคดีอาญาแล้วแล้วปรากฏว่าคดีอาญายังไม่ถึงที่สุดผลคืออะไรครับผลคือให้สิทธิเรียกร้องในทางแพ่งนั้นอายุความเป็นอันสะดุดหยุดลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของวรรคสองก็เป็นการบัญญัติไว้ว่าโอเคตอนนี้อายุความในส่วนของคดีแพ่งถ้ามีการฟ้องคดีอาญาแล้วนะให้หยุดไว้ก่อนนะครับให้สะดุดหยุดลงไว้ก่อนนั่นเอง ต่อมาครับในส่วนของวรรคสามกับวรรคที่สี่นั้นเนี่ยเป็นกรณีที่มีการฟ้องคดีอาญาแล้วแต่ยังไม่ได้มีการฟ้องในส่วนของคดีแพ่งนะครับถ้าปรากฏว่ามีการฟ้องคดีอาญาแล้วปรากฏว่าคดีอาญานั้นถึงที่สุดแล้วก่อนที่จะมีการฟ้องเรียกร้องในส่วนของแพ่งกันเนี่ยนะครับให้เราดูว่าคดีอาญาที่ถึงที่สุดตรงนี้เนี่ยเป็นการพิพากษาลงโทษหรือเป็นการพิพากษายกฟ้องนะครับถ้าเป็นในเรื่องของการลงโทษเราจะใช้ในส่วนของมาตรา ห้าสิบเอ็ด วรรคสามครับให้อายุความในการเรียกร้องในส่วนของทางแพ่งนั้นมีกำหนดอายุความที่ สิบ ปีนับแต่วันที่คำพิพากษาในส่วนของคดีอาญานั้นถึงที่สุดนั่นเอง ส่วนถ้าเป็นในกรณีของการยกฟ้องนะครับมาตรา ห้าสิบเอ็ด วรรคสี่หรือวรรคท้ายนั้นอายุความก็ให้ยึดถือตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในเรื่องของคดีแพ่งนั้นๆไปเลยครับว่ากำหนดอายุความตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เป็นไปเท่าไหร่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นในส่วนของการฟ้องคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาเนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่สี่วรรคที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันนั่นเองอันนี้เป็นหลักกฎหมายที่เอามาฝากกับทุกท่าน แน่นอนครับตามสไตล์รายการของเราครับมีแค่หลักกฎหมายไม่ได้เรามาดูประกอบกับคำพิพากษาศาลฎีกาฎีกานี้กันดีกว่าครับ คดีนี้นะครับเป็นกรณีที่จำเลยนั้นกระทำความผิดอาญาครับแล้วทำให้มีคนเนี่ยถึงแก่ความตายครับแน่นอนพอผู้นั้นเนี่ยเสียชีวิตแล้วเรียบร้อยนะครับการที่จะเข้ามาดำเนินคดีอาญาเนี่ยก็จะต้องดำเนินการโดยผู้มีอำนาจจัดการแทนตามมาตราห้าอนุมาตราสองครับตัวบุพการีก็เข้ามาดำเนินคดีอาญาแทนและเรียบร้อยครับจนคดีอาญานั้นมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วเรียบร้อยอ่าเพราะฉะนั้นฎีกานี้เนี่ยเป็นกรณีที่มีการฟ้องอาญาแล้วคดีอาญาก็ถึงที่สุดแล้วครับโดยปรากฏว่าเป็นการพิพากษานะครับถึงที่สุดลงโทษตัวของจำเลยดังนี้ครับถ้าต่อมามีการเรียกร้องในส่วนของทางแพ่งอายุความเราก็จะต้องใช้มาตราห้าสิบเอ็ดวรรคสามในส่วนของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานั่นเองครับก็คือให้มีอายุความสิบปีนับแต่วันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดนะเพราะฉะนั้นในส่วนของคดีแพ่งถ้าสมมติว่ามีการฟ้องเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนในเรื่องของละเมิดละเมิดถ้าเราไปดูประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับก็จะมีอายุความหนึ่งปีใช่ไหมครับตามมาตราสี่ร้อยสี่สิบแปดแต่ในเมื่อเข้ากรณีของคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาแล้วคดีในส่วนของอาญานั้นมีคำพิพากษาถึงที่สุดลงโทษตัวจำเลยไปแล้วเพราะฉะนั้นสิทธิเรียกร้องในทางแพ่งครับจึงจะมีอายุความตามมาตราห้าสิบเอ็ดวรรคสามคือสิบปีนั่นเอง ประเด็นสุดท้ายครับเพิ่มเติมนะครับมาจากคำพิพากษาศาลฎีกาเลขเดิมนี้นั่นเองนะครับปรากฏว่าคดีนี้เนี่ยตัวบุพการีครับนอกจากเขาฟ้องตัวจำเลยแล้วโอเคแน่นอนฟ้องตัวจำเลยเนี่ยก็ใช้อายุความตามที่กล่าวไว้ในมาตราห้าสิบเอ็ดครับแต่ปรากฏว่าคดีนี้ครับตัวจำเลยเนี่ย เขามีนายจ้างครับอ่าบุพการีก็เห็นว่าอ๋อมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสี่ร้อยยี่สิบห้าไงถ้าลูกจ้างทำละเมิดนั้นแล้วเป็นการกระทำละเมิดในทางการที่จ้างตัวนายจ้างจะต้องเข้ามาร่วมรับผิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสี่ร้อยยี่สิบห้าด้วย ประเด็นก็คือการที่บุพการีเนี่ยฟ้องตัวนายจ้างอายุความตัวนี้ครับจะใช้อายุความสิบปีเหมือนกับลูกจ้างหรือไม่เราไปดูคำตอบจากคำพิพากษาศาลฎีกากันครับ การเรียกร้องค่าเสียหายในมูลอันเป็นความผิดที่มีโทษทางอาญาซึ่งให้นับอายุความทางอาญาที่ยาวกว่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสี่สิบแปด วรรคสองนั้นหมายความเฉพาะการเรียกร้องจากตัวผู้กระทำผิดหรือผู้ร่วมกระทำผิดเป็นการเฉพาะมิได้หมายถึงผู้อื่นที่ไม่ได้ร่วมในการกระทำความผิดด้วยการเรียกร้องค่าเสียหายเอาแก่จำเลยที่สองซึ่งเป็นนายจ้างจึงต้องใช้อายุความหนึ่งปีนับแต่รู้ตัวผู้จะพึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา สี่ร้อยสี่สิบแปด วรรคหนึ่ง แปลว่าในส่วนของนายจ้างตรงนี้นะครับเราก็จะกลับไปใช้ในส่วนของบทบัญญัติในทางแพ่งครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในส่วนของมาตรา สี่ร้อยสี่สิบแปด วรรคหนึ่งคือหนึ่งปีในเรื่องของละเมิดนั่นเอง Episode นี้นะครับก็ฝากประเด็นหลืบๆแล้วกันในส่วนของคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะครับเชื่อว่าในเรื่องของอายุความเนี่ยหลายท่านอาจจะมองข้ามไปครับก็ระวังอาจจะเอามาออกข้อสอบด้วยนะครับในเรื่องของระยะหลังๆเนี่ยระยะเวลากับอายุความเนี่ยก็เริ่มมีความสำคัญมากขึ้นที่จะต้องดูไว้เป็นพิเศษกันนิดหนึ่งนะครับก็ฝากติดตามรายการโอห์ม ลอว์คอกฎหมายด้วยนะครับทุกๆวันจันทร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ